สวัสดีค่ะ พบกับรายการ PR 42 News ข่าวเด่นประจำสัปดาห์ที่ 6 ของหลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 42 ค่ะ ในวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 42 เตรียมการแถลงแผนการฝึกปฏิบัติในพื้นที่เป้าหมาย และจำลองสถานการณ์สาธิตการปฏิบัติในกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 มิถุนายน 2567 เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา กองแผนการศึกษาโรงเรียนกิจการพลเรือนทหารบก กรมกิจการพลเรือนทหารบก ชี้แจงรายละเอียด ระเบียบการปฏิบัติการฝึกในพื้นที่เป้าหมาย เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา นายทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 42 นำเสนอสื่อประชาสัมพันธ์ทุกประเภท เพื่อใช้ในพื้นที่เป้าหมาย และปรับแก้ไขให้มีความเหมาะสม โดยมีผู้อำนวยการกองการศึกษา โรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก อาจารย์หัวหน้าวิชาการประชาสัมพันธ์ และอาจารย์ประจำกลุ่มให้คำแนะนำเพิ่มเติม เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาแผนการปฏิบัติต่อไป ในวันที่ 11 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 42 จำลองสถานการณ์ สาธิตการปฏิบัติในกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 มิถุนายน 2567 โดยมีอาจารย์หัวหน้าวิชาประชาสัมพันธ์ และอาจารย์ประจำกลุ่ม ให้คำแนะนำเพิ่มเติม เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาและแผนการปฏิบัติต่อไป วันที่ 12 มิถุนายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นายทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 42 เข้าพบนายธนาสิทธิ์จันโสม นายกอบต.เกาะสำโรง กำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1-9 เพื่อชี้แจงการลงพื้นที่ตำบลเกาะสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เกี่ยวกับการจัดกิจกรรม สร้างสุข สร้างสรรค์ สร้างสัมพันธ์ เกาะสำโรง รวมทั้งประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมให้กับผู้นำชุมชนส่วนราชการต่างๆ ได้รับทราบ และได้เข้ากราบนมัสการพระอธิการบุญช่วยกาญจโน เจ้าอาวาสวัดแก่งหลวง และแนะนำตัวเพื่อขออนุญาตใช้สถานที่ และประชาสัมพันธ์ในการจัดกิจกรรมจิตอาสา เกาะสำโรงเทิดไทยองค์ราชัน เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์กิจกรรม โดยใช้แผ่นพับ สื่อสิ่งพิมพ์ และเสียงตามสาย เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมสร้างสุขสร้างสรรค์สร้างสัมพันธ์เกาะสำโรง รวมทั้งประชาสัมพันธ์การดูแลทหารใหม่ และสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทหารใหม่จะได้รับ เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ทบทวนหลังการปฏิบัติ โดยนำข้อเสียและปัญหาที่เกิดขึ้น มาปรับแก้รูปแบบการปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้นในวันถัดไป ในวันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน เวลา 09 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ได้จัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา ในโครงการเกาะสำโรงรวมใจเทิดไท้องค์ราชัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา โดยนายทหารนักเรียนร่วมกับอบต.เกาะสำโรง มีนายธนาสิทธิ์จันโสม นายกอบต.เกาะสำโรง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสา นำส่วนราชการและประชาชนร่วมทำกิจกรรม ปลูกต้นไม้ภายในวัดแก่งหลวง รวมจำนวน 205 ต้น พัฒนาทำความสะอาด และทาสีศาลเจ้า ล้างห้องน้ำ และก่อกระสอบทรายเพื่อให้วัดนำไปใช้ในการก่อสร้างต่อไป นอกจากนี้ นายทหารนักเรียนยังได้เข้าเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงโครงการ เยี่ยมบ้าน เยี่ยมใจ ห่วงใยสุขภาพ มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลเกาะสำโรงจำนวน 8 ราย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีนายทหารนักเรียน หลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 42 จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่พบประชาชนในพื้นที่ ตำบลเกาะสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยใช้สื่อบุคคล สื่อสิ่งพิมพ์ และสปอตประชาสัมพันธ์สิทธิต่างๆที่ทหารใหม่จะได้รับ รวมทั้งการสมัครทหารออนไลน์ในปีถัดไป และเชิญชวนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม สร้างสุข สร้างสรรค์ สร้างสัมพันธ์เกาะสำโรง เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีรับฟังคำแนะนำจากพลตรีจินตมัยชีกว้าง รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก และซักซ้อมการปฏิบัติรูปแบบต่างๆ ในการจัดกิจกรรม สร้างสุขสร้างสรรค์ สร้างสัมพันธ์เกาะสำโรง ณ หอประชุมอบต.เกาะสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 18 นาฬิกาได้จัดกิจกรรม
กีฬากระชับความสัมพันธ์ระหว่างนายทหารนักเรียนกับอบต.เกาะสำโรง ประกอบไปด้วยกีฬาฟุตบอลและกีฬาพื้นบ้าน สร้างความสนุกสนานและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับประชาชน
วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 เวลา 09 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาพลตรีจินตมัยชีกว้าง รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก เยี่ยมชมการจัดกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ของนายทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 42 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสำโรงและส่วนราชการจัดกิจกรรมสร้างสุขสร้างสรรค์สร้างสัมพันธ์เกาะสำโรงณองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสำโรงตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายธนาสิทธิ์จันโสมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสำโรงเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมประกอบไปด้วย
กิจกรรม
ปลูกต้นรวมพึ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาการมอบของที่ระลึกอุปกรณ์กีฬาให้ กับโรงเรียนบ้านแก่งหลวง แสดงประวัติธงชาติไทย กิจกรรมทหารในฝัน โดยการทำการแสดงของสี่เหล่าโดยแนะแนวการเข้ารับราชการ และการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิทหาร โดยสดีจังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมร้องเพลงและเต้นประกอบจังหวะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมจากหน่วยงานในพื้นที่อาทิ การบริการตัดผมฟรีการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าจากวิทยาลัยสารพัดช่างกาญจนบุรี การแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับประชาชน และทั้งหมดนี้คือข่าวประจำสัปดาห์ที่ 6 ของนายทหารนักเรียน หลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 42 PR 42 News สวัสดีค่ะ